สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวน
บ้านสวน
คลอง สิบสอง มีอะไรน่าสนใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่ตรงนี้สวยมาก ราคาดีมาก เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะครับ
ใครเลือก
ดูรอบๆว่ามีสวนอะไรบ้างราคานี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมาก
สิ
อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวที่จะนั่งรถอีแต๊กนะฮะ นี่
<laughs>
ตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็นบ่อปลา บ่อรวมนะฮะ ปลารวมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เรียกว่าที่นี่มีสิ่งปลูกสร้างนะฮะ ที่เห็นเป็นบ้านสองชั้น ตรงนี้มีครบแล้ว น้ำไฟอะไรพร้อม ไฟสามเฟสด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา
คุ้มอ่ะ บอกเลย
อืม เรียกว่าใครมีรถไฟฟ้านะ
อืม
นี่จอเนี้ย ชาร์จไฟได้ ติดตั้งได้ แหม
ใช่
อ่ะ เริ่มจากที่แรกเรามีบ่อปลารวมนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีตรงไหนอีก ตรงนี้นะครับก็มีหลักนะฮะ เรียบร้อยเลย ที่ดินเนี่ยจะอยู่ถึงกลางคลองตรงนี้นะฮะ นี่มะม่วงเริ่มมาละ โอ้ คือมาไม่ใช่เป็นที่ดินเปล่า เรียกว่าพร้อมทำกิน
ใช่ เราไม่ต้องไปไปทำดินอะไรใหม่ ไปขุดอะไรใหม่เนาะ
ใช่ อาจจะให้ดูหลักเขตนิดนึง นี่ก็มะม่วง ที่นี่มีหลักเขตหมดไม่ต้องห่วงฮะ เราจะเห็นเสาไหมฮะ นั่นนะฮะ นั่นคือหลักเขต เป็นโฉนดครุฑแดง ไม่ต้องกลัว อันนี้โซนแรกส่วนใหญ่เป็นมะม่วงก่อนใช่ไหมฮะ
ม่วงเขียวเสวย
เขียวเสวยนะครับ
เดี๋ยว
เยอะมาก
เอาเอาไม้เสียบ
ฝรั่งแซมปลูกฝรั่งไว้ด้วย
เอามีต้นฝรั่งด้วย เดี๋ยวนะครับ อะโวคาโดไม่มีลูกแล้วเหรอครับ
อ่านี่อ่า มีมีตอนนี้มันจะมีออกประมาณเดือนต้นเดือนกุมภา
อ๋อ ต้นเดือนกุมภาพันธ์อีกทีหนึ่ง
มีทุเรียนแซมด้วย
โอ้ ทุเรียน
อ่าทุเรียน
กล้วย
กล้วยอันนี้กล้วยมงเย
อืม
ม่วงอาทีโออะไร
มะม่วงก็หลายพันอยู่
อ่ามะยงชิด
มะยงชิด โอ้
อ่า
ของดีนครนายก
อ่ามะยงชิด
โอ้ เยอะมาก
มีฝรั่งแดง
ฝรั่งแดง
อ่านี่แดงศรีสะเกษ <laughs> เราจะปลูกแซมไว้
อันนี้ อันนี้อะไรฮะ ฝรั่งแดง
อ่าอันนี้แดงอยุธยาอะไรไม่รู้อยุธยา
เยอะมาก
อ่านี่อบิวอบิวก็ปลูก
ด้วยปลีมาแล้ว โอ้ย ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลา อันนี้ปลาก็อยู่ทั้งบ่อใช่ไหมฮะ
ครับสี่เดือน
ฮะ
อีกสี่เดือนวิทย์ได้
อ๋อ
นี่ก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าเขามารับอะ
ใช่มารับ
ใช่สี่เดือนมีพ่อค้าแม่ค้ามารับ
คือบ่อเนี่ย
รับจากบ่อ
คือเราพูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยพอแจ้งเขาปั๊บนี่เดี๋ยวเขามีทีมงานมาจับวิทน้ำจับเรียบร้อย
ว้าว
เรานั่งอยู่บ้าน สวยๆรับตังค์
อ่า อ่า
ง่ายๆว่าคือซื้อที่ตรงนี้ไม่ต้องมานั่งเกลี่ยดินถมดิน
คือ ไม่ต้อง
ขุดบ่อ แล้วก็มีคนรอรับซื้อไม่ว่าจะเป็นปลา
อ่า ครับ
พืชผลไม้
เพราะว่า
มีพ่อค้า
บ่อเนี่ย ดินเราไม่ได้หายไปไหนนะเป็นเนื้อที่เดิมเพียงแต่เราว่าตลบดินขึ้นมาทำคันเท่านั้นเองเพราะดินยังอยู่ครบหมด
อ๋อ
เราไม่ได้ขุดหน้าดินไปไหน
อ๋อมาเป็นคันตรงนี้แทน
หน้าดินคือคือเป็นพื้นเดิม
โอเค
เพียงแต่เราตลบดินขึ้นมาทำคันเท่านั้นเองอันนี้เรามีเครื่องตีน้ำด้วย เวลาเราให้อาหารเกิดปลาลอยปลาอะไรก็ อันนี้ใช้เครื่อง
สานต่อ
อันนู้นเป็นมอเตอร์
ว้าว ท่อเรียบร้อย เออ
อันนี้เป็นพันธุ์ในนั่นบูทเจ็ด อะโวคาโดบูทเจ็ด
โอ้โห
อันนี้เป็นม่วงไอ้นั่นน้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อน้ำดอกไม้ อ่า น้ำ
น้ำดอกไม้สีทอง
สีทองด้วย
เนี่ยอันนี้อันนี้เราปลูกไว้เนี่ยประมาณสองปีครึ่ง
ใช่
เนี่ย
มะม่วง
เนี่ย
สองปีครึ่ง
อ่าเราใช้เป็นในนั่นต่อยอด อ่า
อ๋อ
พันธุ์ต้นพันธุ์มันเป็นในเขียวเสวยพันธุ์รจนา
อันนี้รจนาเขียว
เออรจนา
คือเราไม่ต้องรออ่ะสานต่อธุรกิจทุกอย่างได้เลยไม่ต้องรอปลูกใหม่
เพิ่งจะเริ่มอันนี้มันเพิ่งจะเริ่ม เริ่มออกบางต้นเริ่มเริ่มออก เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยนี่ออกแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยกำลัง กำลังออกช่อเนี่ย
อ่า ออกช่อมาแล้ว
อ่าช่อมาแล้วเนี่ย อันไหนที่พุ่มเขาจะนั่นหน่อยก็ฝรั่งก็เริ่มพอได้รับทานได้แล้ว <laughs> นี่ดูกล้วยเราดูเครือดิ
โอ้ โอ้โห
<laughs> อะโวคาโดนี่อายุมัน กี่ปีเนี่ยหกเจ็ดปี
อันนี้คือเอา
อะโวคาโด
เจ็ดปี
เจ็ดปี นี่นี่ทุเรียน
เริ่มดก
ระยะทางที่เรานั่งมาตอนนี้คือ สามร้อยห้าเมตร
อ่าสุดที่ดินนี่สามร้อยห้าเมตร
หน้ากว้างหน้าบ้านเมื่อกี้ที่เราดูอ่ะ อันนั้น ห้าสิบสาม เมตร
เนี่ยที่ที่ดินเราเนี่ยจะมาสุดตรงนี้
สุดก็คือดูดู อันนี้ก็ได้ใช่ไหม อันนี้ไว้ทำอะไรครับ
ไอ้นี่นี่เขาดักด้วง
ดักด้วง
สวนมะพร้าว
เหมือนมะพร้าว
หลักเขตเราจะอยู่กลางคลองอีก
ออกกลางคลองตรงนู้น
น้ำนี่คลองจะมีหัวท้าย สำหรับระบายน้ำ
อืม ว้าว ก็อย่างที่บอกครับ คือพร้อมทำธุรกิจต่อได้เลยนะฮะ หรือถ้าเกิดใครคิดว่ารู้สึกชิลๆ อยากจะแบบมีกินตลอดปี
มีของมีของเรามีหลากหลาย
<laughs>
<laughs> นี่กล้วยไข่
กล้วยไข่ เผื่อใครแบบ เอ้ย ตรงนี้มีปลาแล้ว อยากจะเลี้ยงไข่ไก่อะไรก็ด้านหน้า ก็ยังมีพื้นที่พอทำได้อยู่
ได้ ได้ แล้ว
บางคนอาจจะมอง เอ้ย ลึกขนาดนี้นะฮะ หน้ากว้างขนาดนี้นะครับ หน้ากว้าง ห้าสิบสาม เมตร ลึกมา สามศูนย์ห้า เมตร ทั้งหมดนี้ประมาณกี่ไร่นะครับ
สิบไร่เจ็ดตารางวา
สิบไร่เจ็ดตารางวานะครับ
ตามหน้าโฉนดเลย
ทำหน้าโฉนดครุฑแดงด้วย
คุดแดง
ไปถึงจุดตรงนี้นะ ก็คือเรียกว่าล้อมรอบตรงนี้เลย
ล้อมรอบ
ลมดี นะฮะ นี่ขนาดเรามาประมาณ เอ่อ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง มองไม่เห็นแน่เลย แต่ตอนเย็นคือลมแรง
มีอะไรที่อยากกินเราก็ปลูก
อืมใช่
<laughs> มีมีทุกอย่าง
ส่วนตรงนี้ที่นี้มันก็ปลูกขึ้นง่าย
เนี่ย เขตที่ดินของเรานี่นี่
อ่ะ เรามาถึงตรง อ๋อ นี่ไงเขต
นี่
อ๋อ เห็นเลยว่าโอเคมีเขต
เนี่ยแต่จริงๆแล้วจากนี้ไปเนี่ยเรายังมีอีกทีนี้คือเขาไม่ไม่ปักกลางคลองอะเขาทอยมาให้รู้ว่าแต่ว่าในโฉนดเขาระบุไว้
ตรงนู้น
อ่า
โอเค เรายึดโฉนดเป็นหลักอืม
ยึดโฉนดเป็นหลัก
อ่า ก็คืออย่างน้อยเห็นว่าเนี่ย เอ่อ เป็นพื้นที่จริงๆ ซึ่งเรียกว่ามี ไม่ใช่แบบ บางคน คือเอาจริงๆนะ เราก็พูดตรงเลยว่าบางที่อ่ะไม่มีหลักอย่างนี้เลย ใช่ไหมฮะ อันนี้คือให้เห็นชัดเจนว่า เฮ้ย
เห็นโฉนดในนี่เรียกว่าเราสามารถดูตัวเลขได้เลย
อืมเนี่ย เออ มีครบ คือไม่ต้องห่วงครับที่นี่มาแบบ ไม่ ไม่ต้องกลัวสปก
ไม่ต้องกลัวสปก
<laughs> อันนี้ถูกต้องนะฮะ เรียบร้อยเลย
ทุเรียนประมาณสามสิบต้น
ทุเรียน สามสิบ ต้น มะม่วงกี่ต้นครับประมาณ
ร้อยต้น
ร้อยต้น
ร้อยร้อยฝ่าฝ่า
โอ้ ร้อยกว่า
มะยงชิดนั่นสามต้นนั่นเก็บไปเมื่อปีที่แล้วได้ประมาณร้อยกิโล
ร้อยกิโลเลยเหรอ โอ้ สามต้นเนี่ยนะ
สามต้น
โอ้ แสดงว่าที่นี่ดินดี
ส่ง ลงไม้เก่าเนี่ยเขามาเหมาไปหมดเลยส่งไปใต้
อืม ของดีนครนายกนะฮะ เออ มะยงชิด
มะยงชิด
แต่อย่างว่าครับ จริงๆอย่างเงี้ยเกษตรผสมผมว่าดีแล้วครับอืม
อ่าผมผสมครับผสม
ไม่งั้นถ้าปลูกอย่างเดียวนะ วันไหนมันไม่ขึ้นหรือว่าดินไม่ดีปีไหนแล้งอะไรเงี้ย โอ้แย่เลย ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสนใจนะฮะ นี่ เจ๊เรานะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม เจ๊เราสนใจมาดูที่กันอีกทีก็ได้นะฮะ นัดกันได้เลยนะฮะ ราคาไม่แรงครับ อืม
สนใจก็ติดต่อสอบถามราคาหรือว่านัดดูที่ดินของเราได้นะคะ
ที่สวยขนาดนี้ถ้ามีตังจริงผมก็อยากจะสอยไว้เองแล้วนะ อ่า เพิ่มเติมนะฮะ นี่มีต้นมะนาวแคลิฟอร์เนียนะครับ อือหือ ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มาก
นี่ฝรั่งแดงหน้าตาอย่างนี้
อืม
อืม
อืมเยอะมาก
อันเนี้ยไม่ค่อยมีน้ำหรอกเพราะมันยังเขียว เออเนี่ย
อ๋อ
อืม ขนุนขนุนก็มี อันนี้เป็นมะนาว
นิ่มนิ่มนิ่มอันนี้มันก็ไร้เม็ดเหมือนกัน
ไหลเม็ด
ไร้เม็ด ฉันเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยมะนาวไร้เม็ดเนี่ย
อืม
นี่นี่มาดูคาเวียร์
ฉันเพิ่งรู้จัก
ไม่มีเล็บอ่ะ
เริ่มหักแล้ว
อ๋อ โอ้โห มะนาวแบบเป็นเนื้ออย่างนี้เลย
ลองกินดูดิ
โอเคฮะ เออ
อ๋อ
เออ
มันจะกึบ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 
เก็บ
อืม
มาอ่ะ
ก่อนเก็บใส่เปล่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวมาเก็บ
อืม
เธอ
เอาเลย
เหมือนเนื้อส้มโออ่ะ
เออ เนี่ย
เป็นไง
แต่เป็นมะนาว
แล้วเขาจะไปใส่ยำ
เปรี้ยว ที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ นี่แค่อีกส่วนหนึ่งนะ ยังมีอีกเยอะ โกโก้ก็มีนะครับ อืม
อืม
คุ้มครับที่นี่ โอ้โหบอกแล้ว
อืม นี่
มีกินตลอดปี
สวนไม่เคยสกปรกนะคะ เก็บตลอด
เขาดูแลดีเขาดูแล
ดูแลตลอด
ท่อน้ำเดินเรียบร้อย
อืม
มาติดต่อมาได้เลยฮะ แล้วคุณก็จะได้เนี่ย
อืม
มาดูของจริงดีกว่าครับ